อ่ะก็กลับมาอีกครั้งนะหลังจากที่ทาจิไม่มีอะไรอัปเดตมา สักพักใหญ่ๆจนกระทั่งแวนการ์ดไทยได้เปลี่ยนกฎการ stride นั่นเอง เป็นเมื่อเข้า turn แล้วเรายืนเกรด3จะสามารถ stride ได้เลยนะ หรือถ้าเกิดเรียกกันง่ายๆคือกฎ jump stride นั่นแหละนะ ก็เริ่มต้นที่ใบแรกเลยครับอ่ะนี่ก็ตัวเริ่มนะเหมือนเดิมตัวเริ่มของภาค V เกรด3ใบแรกก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับเป็นน้องเทอริจิโน่ครับเป็นตัวที่ผมแบบ มองว่าเก่งที่สุดแล้วของทาจิในการที่จะใช้เป็นตัวเล่นอ่ะเพราะมันยืนได้ทั้ง van ทั้ง rear นะเป็นตัวจั่วนั่นแหละ แล้วก็ไว้ใช้ตัดบอร์ดต้นเกมได้ด้วยในกรณีที่เจอคู่แข่งมันปูบอร์ดแบบ ตัวเก่งๆเอาไว้อ่ะ ก็ใส่ไป4ใบเป็นฐานหลักอยู่แล้วเหมือนเดิม ต่อมานี่ครับก็ ของเล่นใหม่ของเราครับจำไรนั่นเอง ก็มังกรแห่งความโกลาหล ไดโนคาออสนะก็มี skill active บนมือครับ retire rear guard ของเรา2ใบนะแล้วก็ถ้าเป็นการเราเป็นเกรด2 ride ใบนี้จากบนมือได้ ก็จำลายของเรานั่นแหละใส่ไว้2ใบตอนแรกใส่ไว้3นะเพราะว่าบ้าไงอยากจะเล่นจำลายมากๆก็ใส่ไปรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ใส่ไว้2นะค่อนข้างโอเคนะคือเราเริ่มก่อนอะ จะได้จำหรือไม่ได้จำมันก็ดีหมดเว้ยเพราะว่า deck เรามันได้ขึ้นก่อนมันก็ได้ฟาร์มเหมือนเดิมถ้าเกิดได้จำก็ได้บุกแบบแรงๆนะ ก็2ใบนั่นแหละเหมือนเดิม ต่อมาก็เกรด3ตัวนี้คอยาวเหมือนเดิมครับเป็นตัวทำ combo นะที่ทำให้เราแบบว่าฟาร์มได้ไวขึ้นแล้วก็ ทำ wave ได้มากขึ้นใส่ไว้2ใบเหมือนเดิมครับสำหรับน้องคอยาวคนนี้ ต่อมาก็เริ่มที่เกรด2เลยนะ เกรด2ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับก็จะเป็น บาสจั่วคอครับ4ใบนะแล้วก็ เมกาเล็ก4ใบเหมือนเดิม เป็นตัวฟาร์มของเรานั่นแหละนะแล้วก็ใบต่อไปก็จะเป็นนก3ใบนะ ก็จะมีอยู่แค่นี้เลยนะ combo ของเรา เอ้ยไม่ใช่ดิเกรด2ของเราเนี่ย ต่อมาก็เป็นที่เกรด1นะเกรด1ก็เหมือนเดิมครับ น้องนกหงายแดมเป็นตัว คืนคอร์สประจำทาจิที่เก่งที่สุดละ ถ้าเกิดจะใช้คืนคอร์สของอะไรนะครับแนะนำว่าตัวนี้เนี่ยแหละดีที่สุด work ที่สุดละ สำหรับสายขย้ำแหลก4ใบครับแล้วก็ เป็นคนนี้ เป็นน้องบาสโจคอเวอร์ชันเกรด1นะที่ติด Gen Break ก็ใส่ไว้4ใบเหมือนกันครับก็สำหรับบางคนที่ถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ชอบตัวนี้ ก็ไปเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้อย่างเช่นพวกบูสปินหรือ ตัวอื่นที่คิดว่ามันดีอ่ะอะไรเงี้ยอยากจะใส่ก็เปลี่ยนตัวนี้ออกได้เหมือนกันครับแต่ที่ผมยังใส่ตัวนี้อยู่ตลอดนะตั้งแต่สมัยก่อนอ่ะ เพราะมันยืดหยุ่นครับได้เรื่องความยืดหยุ่นเพราะว่า เจอนารุไอ้นี่ก็สามารถสู้ได้เจอคาเงยิงก็ได้หรือว่าจะเป็นพวก เมกาโคโลนีที่มันห้าม superior call เราก็ตัวนี้มัน call จากมือก็ทำให้เราเล่นได้ง่ายค่อนข้างมากนะ ได้เรื่องความยืดหยุ่นนี่แหละใบนี้ก็เลยยังใส่มาจนทุกวันนี้นะ อ่ะต่อไปก็เกรด1ใบสุดท้ายครับเป็นน้องซาร่าเล็กนั่นเองใส่ไว้3ใบครับ ก็ตัวคืนมือตัวฟาร์มนั่นแหละ ต่อมาก็เป็นที่เกรดศูนย์ครับแน่นอนครับเกรดศูนย์ใบแรกของเราครับเป็นเกรดศูนย์ในกองการ์ด ก็คือตัวเริ่ม3ใบนะเป็นตัวเริ่มที่โคตรเก่งตัว the แบกของทาจิเลยแหละ ถ้านึกภาพแบบว่าโดน banlist แล้วเขาทะลึ่งมาแบนไอ้ตัวนี้ให้เหลือ1หรือห้ามใส่น่ะ ผมบอกเลยว่าทาจิไปไม่เป็นแน่นอนครับต้องไปเล่นสายแบบ สายเกรดแบบถ้าปกติซึ่งผมไม่ชอบนะสายเกรดพวกนั้นอ่ะ ก็ใส่ไว้3ใบครับเพราะมันเก่งเก่งมากๆส่วน trigger ก็จะเป็น trigger มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับก็คือเป็น stand 4นั่นเองคือ deck นี้ผมจะมีท่าไม้ตายลับอยู่ก็คือ Infinity พลังนั่นเองก็ไม่รู้ว่า เขาจะเปลี่ยนกฎเรื่องตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่าคือมันเป็นไอ้ stand เนี่ยเวลากองเราเหลือ1ใบเนี่ยแล้วเรามี stand 3ใบบนมือเนี่ยหรือว่าไม่มี stand บนมือ2ใบแล้วในกองมันเป็น stand อ่ะมันจะวนได้จนแบบว่า ปั๊มพลัง 5,000 เรื่อยๆโดยที่แบบไม่มี infinite อ่ะ มัน combo ผมนะซึ่งผมก็เลยแต่ว่าปัญหาตอนเล่นอ่ะ ผมใส่3ใบที่ไอลิสก่อนอ่ะ มันชอบตก damage ไงทำให้มันเหลือแค่2มันก็จะวนไม่ได้แล้วพอวนไม่ได้ปั๊บก็ เหมือนเลยเสียท่าเล่นไปท่าหนึ่งอ่ะ ก็เลยกลับมาใส่4นะแล้วมันก็ได้เรื่องการปัดพลังแล้วด้วยเพราะ deck นี้พลังมันต่ำมากพลัง rear guard หรือว่าพลัง wave ของเรานะมันน้อย ไอ้นี่ก็จะช่วยเรื่องปัดเศษพลังให้เราได้นะแล้วก็เป็นตัวฟาร์มด้วยอีกหนึ่งอันก็คือ กับแต่กองจั่ว1ชี้1คนบวก 5,000 เก่งมากๆ ต่อมาก็จะเป็น <coughs> ครีนะผมใส่เป็นครีแบบนี้ครับเป็นครี5คีทิ้งใต้1แล้วคียาโซ4หรือใครอยากจะ รู้สึกแบบอยากใส่คีทิ้งใต้เพิ่มก็แล้วแต่ครับปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นะสำหรับคีนี่ผมก็ให้5ใบแล้วกันครับลดลงมา1เอามาใส่ stand นะ ต่อมาก็จะเป็น draw trigger 3ใบเหมือนเดิมเป็น draw PG นะ แล้วก็ heal trigger 4ใบ แบบนี้เป็น heal by heal เพื่อคืนคอร์สนั่นเองใครจะใส่2หรือจะใส่1ก็แล้วแต่ครับผมใส่1เนี่ยผมอยากได้ power เยอะๆ อ่ะต่อมาก็เป็น G Zone เหมือนเดิมครับ G Zone นี่ก็ไม่ปรับเปลี่ยนอะไรเนาะแต่ก็ให้ดูไว้ก่อนแล้วกันครับ เอาเป็นที่ G card แล้วอันแรกเลยกันก็ เป็น G ไง G 2ใบนะแล้วก็ K ดำ1ใบ เป็น G เป็น G Zone แบบบวก 5,000 แล้วก็น้องคนนี้ครับตัวกิน1บวก10,000ชี้2ตัวครับจะโดน retire แล้วกลับขึ้นมือ ก็เหมือนเดิมครับแล้วก็นี่ครับตัว the แบกเอ้ย นี่ไงเจอละ เป็นน้อง รัตโทนี่ดีบีลอสก็ใส่ไว้4ใบเหมือนเดิมครับ ต่อมาก็เป็นกาเดนัสติดเอาไว้ครับใช้ในกรณีที่ เรามันไม่เหลืออะไรแล้วแบบว่า เรียกว่าไงคือเกมมันยื้อจนแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ อะไรประมาณนั้นแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้หรอกก็ติดไว้เฉยครับ ส่วนคนนี้ก็จะเป็นน้องเดวัสเกตนะใส่ไว้4ใบครับช่วงนี้ลิงโจ๊กเกอร์เขากลับมาแล้วนะก็ใบนี้ก็สำคัญมากขึ้นแบบระดับแบบว่าระดับ S แล้ว ไม่มีใบนี้นี่ทาจิสู้ลิงไม่ได้แน่นอน100%ครับผมบอกไว้ก่อน เว้นแต่จะจำไรและตีปิดเขาได้ตั้งแต่เริ่มอะไรเงี้ย อันนั้นก็วักอันนั้นก็หลอนกาวไปครับบางทีอ่ะใบสุดท้ายครับเป็น J88 ก็ เป็นท่าเล่นแรงๆครับเพราะ deck นี้มันหงาย G zone ได้โคตรไวครับบอกเลยมันฟาร์มหนักไง อ่ะ ก็มีเลด deck ที่จะมีประมาณนี้แล้วนะ อ่ะแล้วก็ trick เล็กๆน้อยๆแล้วกันครับกับการ combo จำไรของเราเนี่ย ก็ จะมีตัวเล่นที่แบบมาช่วยในการจำไรนะก็จะมีใบนี้ หลักๆเลยเนี่ยคือใบนี้ครับ ใบนี้จะเป็นตัวเล่นคู่กับจำไรได้โคตรดีเพราะว่ามันจะได้จั่วคืนและได้บอร์ด1ใบฟรีๆไงทำให้เราแบบ ไม่เสียมือเยอะเกินไปกับการจำ life ของ deck เรานะเพราะ deck เราเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันต้องขอกิน2อะ กิน rear guard 2ใบแล้วกระโดด ride เนี่ยคือค่อนข้างหนักนะเอาจริงๆนี่ตัวจำ life ก็ตัวที่ไว้เล่นคู่กับพวกนี้ก็คงอย่างที่เห็นนะครับก็อย่างประมาณนั้น เรา ride เป็นเกรด1ใช่ไหมแบบมือเรามีจำ life ride เกรด1เขา turn เรา ride เกรด2คนนี้กด text blast จั่ว call อะไรก็ได้ออกมาครับสักตัวหนึ่งถ้าเกิดมีนกก็ call นกนกก็จะได้8 gauge อ่ะได้8 gauge ใบนี้ แล้วก็ call ซาร่าเล็กอะไรเงี้ยครับมาครับซาร่าเล็กก็จะได้8 gauge ที่ใช้ skill van ครับกิน2แล้วก็ ride ลงช่อง van นะ skill นกก็จะพอก gauge ออกมาครับส่วนซาร่าเล็กก็จะเอา gauge ขึ้นมือ ทีนี้เราก็จะแบบว่าประหยัดค่าคอร์สได้ระดับหนึ่งแล้วนะ ทำให้มันแบบไม่เปลืองมากเกินไปครับ ก็คงมีเล็กๆน้อยๆแค่นี้แหละสำหรับลูกเล่นของ deck เรานะ ที่เหลือก็เล่นเหมือนเดิม ก็แนะนำว่าอยากจะให้ทุกคนเอา list deck นี้ไปเล่นกันเยอะๆเพราะว่า ผมว่ามันค่อนข้างหลากหลายแล้วก็เล่น combo ได้สนุกดีนะแต่แบบส่วนใหญ่ไม่ค่อยเล่นกันเลยอะ ส่วนใหญ่จะไปเล่นแบบเน้นAngry Blade ล้วนไปเลยบางคนแบบจัดง่ายๆก็คือ Angry Blade ล้วนไปเลยหรือบางทีก็ จัดผสม wave นั่นแหละ แต่ผมรู้สึกว่าแบบนั้นมันมือน้อยเกินไปจนรู้สึกว่าอาจจะสู้ meta ไม่ได้เกิดจะป้องกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า deck เนี้ยมันมือเยอะกว่านะแล้วก็ทำ wave ได้ระดับหนึ่ง ไม่ดิทำ wave ได้เยอะแต่แค่พลังมันน้อย แต่ก็มีจุดแล้วก็ปิดจุดอ่อนได้บ้างครับตอนไปเล่นจริงก็โอเคอยู่นะ ก็ลองไปเล่นด้วยกันได้ครับไอ deck list นะผมแนะนำว่าอยากให้ลองไปเล่นกันนะถึงมันจะ เล่นยากนิดนึงเพราะว่ามันต้องใช้การ combo ที่ค่อนข้างดีนะ อ่ะก็มีประมาณนี้แหละครับนะก็คงจะไปละ อันนี้นี่ผมอัดนอกสถานที่แล้วนะอัดอยู่ในค่ายเนี่ยอัดคลิปเนี่ย ยังไม่ได้กลับบ้านนะเศร้าจังเลยอยากเล่นสงกรานต์